อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าปัญหาโควิด -19 อาจจะไม่ได้คลี่คลายในเร็ววันนี้ เราได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง ไม่ว่าจะสุขภาพร่างกายจิตใจการดำเนินชีวิต ไม่รวมถึงปัญหาส่วนรวมของสังคมนะครับหรือภาครัฐหรือเศรษฐกิจไทยเอง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการกักตุนสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัย หรือว่าเจลล้างมือแอลกอฮอล์ทางบริษัท DOD Biotech มหาชนนะครับได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และอยากมีส่วนร่วมในการ give back กับสังคม โดยการผลิตเจลแอลกอฮอล์และสเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ขึ้นมาเพื่อบริจาคให้กับหน่วยงานรัฐหรือเอกชนที่อาจจะไม่มีความพร้อมหรือมีการขาดแคลนหรือมีความต้องการ โดยที่เราจะเริ่มส่งมอบสินค้าในเร็ววันนี้ และอยากเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาของสังคม เพราะฉะนั้นหวังว่าการบริจาคครั้งนี้ก็คงช่วยเหลือประชาชนไม่มากก็น้อย แล้วก็ยินดีที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นองค์กรในการช่วยเหลือสังคมได้อย่างแท้จริง และเติบโตอย่างยั่งยืน DOD เชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ